คนใช้งาน iMac นะครับก็ไม่ได้มี Wi-Fi บ้านนะครับ การใช้ตัว Hotspot จากมือถือนะครับ ก็เชื่อมต่อได้ปกตินะครับ เช่นเราเปิด Cellular 4G นะครับ ตัว iMac ปี 2012 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าแต่ว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ถือว่าโอเคนะครับ เชื่อมต่อได้เร็วดีนะครับ แล้วก็เสถียรดีนะครับ เราก็ไม่ต้องกรอกรหัสผ่านนะครับ เพราะว่าเราใช้ตัว Apple ID เดียวกันนะครับ ซึ่งทำให้การเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆของ Apple ก็สะดวกนะครับ ดังนั้นแนะนำสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับ แล้วก็ใช้ iMac การปล่อย Wi-Fi Hotspot ก็สะดวกดีนะครับ แนะนำว่า หากเราไม่มี Wi-Fi ใช้ Hotspot ก็สะดวกมากๆนะครับ และก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าแต่ว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็เสถียรดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi บ้านหรือว่า Cellular นะครับ ที่ต่อจาก iPhone เชื่อมต่อเร็วนะครับนี่ครับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ที่จะขึ้นว่าเป็นการเชื่อมต่อแบบไหนนะครับ ก็มาแนะนำสำหรับคนที่กำลังหา iMac รุ่นเก่ามาใช้งานนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลในส่วนของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ก็แค่มี Wi-Fi Hotspot อาจจะไม่ใช่ของ iPhone ก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นมือถือ iPhone เราก็จะมีความสะดวกในการเชื่อมต่อและก็ง่าย ไม่ต้องกรอกรหัสผ่านนะครับ ก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ